หรือมาจากต่อมน้ำเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะนั้นเนี่ยเวลามันหลุดเซลล์มันหลุดมันตามกระแสเลือดปุ๊บเนี่ยมันจะไปเกาะตรงไหนก็ได้บางทีก็ไปเกาะที่สมองบางทีก็จะไปเกาะที่กระดูกเราก็จะเป็นมะเร็งกระดูกเราอาจจะเป็นมะเร็งในสมองของเราก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจึงบอกว่าตัวตัวมะเร็งปอดเนี่ยหมออาจจะขอเวลาไปอาจจะถึงวันจันทร์นะคะวันจันทร์แล้วหมอจะคุยให้ฟังแต่ส่วนพวกนี้จะคุยให้ฟังในเรื่องของมะเร็งเต้านมซึ่งผู้หญิงเจอเยอะมากเลยนะคะ โอเคค่ะมาถึงตรงนี้ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรไหมจ๊ะ <coughs> ถ้ามีก็สามารถเปิดไมค์ถามหมอได้เลยนะคะแต่ถ้ายังไม่มีหมอก็จะขอขอบคุณท่านอาจารย์พิพัฒน์นะคะที่ได้ชมหมอนะคะต้องบอกว่าฟังแล้วชื่นใจนะคะความรู้นะที่เราสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของการดูแลสุขภาพได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเงินทองเราสามารถที่จะ หายไปได้ถูกไหมคะอาจจะทำตกหายหรืออาจจะมีคนยืมหรือนั่นนี่แต่ความรู้นะคะจะบอกได้เลยเมื่อเรารับรู้แล้วไม่มีใครขโมยของเราจากสมองเราไปได้เลยนะคะและที่สำคัญเรายังสามารถที่จะเผยแพร่ให้กับท่านอื่นๆได้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอดีใจนะคะต้องบอกได้เลยว่าดีใจมากนะคะที่ได้ยิน คำพูดที่ทำให้หมอเนี่ยนะคะมีกำลังใจในเรื่องของการค้นคว้าเพิ่มเติมมาให้กับสมาชิกได้รับฟังนะคะโอเคค่ะมาถึงทางตรงนี้ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรไหมคะสามารถเปิดไมค์ถามหมอได้เลยนะคะ <coughs> ฮัลโหล หลับกันหมดหรือยัง
ยังครับหมอครับ
โอเคค่ะมีคำถามไหมคะ
ก็มีคำถามครับ มันก็ไม่ใช่เรื่อง
โอ้เชิญค่ะ
ของผู้หญิงครับ วันนี้ผมไป
เป็นเรื่องของใครจ๊ะ
มดลูกที่เขาบอกอะครับ เขากินไปสองอันแต่เขามันตึงๆมันยังไงผมก็ไม่เข้าใจ
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อตึงตรงไหน
ท้องหน่วงๆมันคืออะไร
ตึงตรง อ๋ออย่างนี้นะคะอ่าตึงเต้านมด้วยไหม
ไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่กล้าถามเขามันลึกผู้หญิงเขากินของเราไปแล้วก็บอกว่า
มันลึก อืม แล้วตึงตึง <laughs> คุณสมิธใช่ไหม
หน่วงๆท้อง
อย่างนี้นะคะอ่าในในเรื่องของผู้หญิงเนี่ยจะมีปฏิกิริยาให้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะก็คือที่หมอเคยเล่าให้ฟังว่าพฤกษเคมีหรือไฟโตเคมีคอลเนี่ยนะคะตัวหนึ่งคือฟลาโวนอยด์ฟลาโวนอยด์มันจะมีฤทธิ์คล้ายๆกับขาว่าไงคะ
ครับ
อ๋อขอโทษทีค่ะ อ๋อลงเหรอโอ้โทษที อ่ามันจะมีฤทธิ์ในเรื่องของคล้ายๆกับฟลาโวนอยด์ค่ะฟลาโวนอยด์ตัวนี้มันจะมีโครงสร้างนะคะเป็นไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งมันเป็นฮอร์โมนของผู้หญิงทีนี้นะคะเวลา เวลาเราเวลาเราทานเข้าไปปุ๊บใช่ไหมคะมันจะออกฤทธิ์เหมือนผู้หญิงนั้นนะในระดับฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงเช่นนะคะอย่างคนที่เมนหมดไปแล้วถูกไหมคะอาจจะมีเต้านมเนี่ยนะคะมันเต่งตึงขึ้นมามันจะตั้งเต้าขึ้นมาก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดเหมือนเราจะเป็นเมนคราวนี้นะคะในเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายของเราก็คือนะคะเวลาฮอร์โมนที่ ไฟโตเอสโตรเจนตัวนี้เวลามันมีโครงสร้างเนี่ยมันคล้ายๆมันจึงออกฤทธิ์บางครั้งก็จะทำให้ในเรื่องของมีอาการหน่วงหน่วงบริเวณมดลูกของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติค่ะเขาดูแลผู้หญิงได้ดีมากเลยนะคะในเรื่องของ โคลิเพียวของเราจ้ะนะคะ ตรงนี้ คำว่าหน่วงนะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่านะคะมีอาการหนึ่งที่บริเวณท้องน้อยของเราที่ผู้หญิงอาจจะต้องพึงระวังก็คือในเรื่องของ กระเพาะปัสสาวะอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบตรงนี้นะคะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบทำไมเราถึงรู้สึกหน่วงบริเวณท้องน้อยนะคะกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะคะกับมดลูกมันอยู่ใกล้กันมากมันเป็นอวัยวะที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานของเราค่ะทีนี้ผู้หญิงเนี่ยนะคะเวลาเวลาอั้นฉี่ เวลาอั้นฉี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอั้นฉี่มากๆเชื้อโรคนะคะหรือนะคะตัว น้ำเยี่ยวเราเนี่ยน้ำปัสสาวะเราอ่ะมันคือของเสียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเชื้อโรคอาจจะ cross เข้าไปซึ่งเป็นกลุ่มแบคทีเรียซึ่งจริงๆไม่อะไรหรอกเวลาเราปวดฉี่มากๆแล้วเราไม่ไปฉี่เนี่ยท่อปัสสาวะมันจะมีน้ำปัสสาวะปริ่มๆเชื้อโรคมันสามารถที่จะแหวกว่ายมันจะสามารถที่จะ ว่ายทวนเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะของเราแล้วทำให้เกิดการอักเสบก็จะทำให้เกิดอาการปวดหน่วงบริเวณท้องน้อยได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราต้องดูถ้าปวดปวดหน่วงท้องน้อยและปัสสาวะแสบขัดเวลาฉี่ก็ฉี่กระปิดกระปอยหรืออะไรกลุ่มนี้จะต้องไปหาหมอได้เลยค่ะแต่ถ้าแค่ปวดหน่วงหน่วงหรืออาจจะใกล้เหมือนคนที่จะเป็นเมนอันนั้นไม่ผิดปกติจ้ะโอเคนะจ๊ะ
แล้วฉี่เขาฉุนนะครับ
ฉี่เขาฉุนอันนี้เขาทานในเรื่องของโคลิเพียวแล้วใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะ <coughs> เวลาทานเข้าไปนะคะเวลาทานเข้าไปปุ๊บสิ่งหนึ่งเลยที่เขาจะทำในปฏิกิริยาที่เราสามารถจับเจอได้ก็คือในเรื่องของการดีท็อกซ์หลอดเลือดในหลอดเลือดของเรามีอะไรมีของเสียค่ะมีของเสียทีนี้สิ่งที่อ่าของเสียตรงนี้จะออกจากร่างกายของเราเนี่ยค่ะมีหนึ่งเลยทางปัสสาวะสองเลยปนเปื้อนมากับในเรื่องของอุจจาระสามก็มาในเรื่องของการเสียเหงื่อทางผิวหนังสี่ก็คือจากกระบวนการหายใจหรือการพูดมันจะเสียในเรื่องของน้ำออกมาด้วยนะคะเพราะนั้นนะคะคนที่ทานโคลิเพียวเนี่ยนะคะหนึ่งเลยการที่เส้นเลือดของเราขยายตัวมากขึ้นปุ๊บเนี่ยค่ะของเสียมันจะถูกขับออกมานะคะมันจะไปผ่านที่ไตของเสียจะหลุดออกมาหนึ่งเลยค่ะบางทีในบางครั้งน้ำปัสสาวะของเราจะมีสีเข้มขึ้นสองกลิ่นของปัสสาวะจะมีในเรื่องของกลิ่นที่มันฉุนขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะคะให้ทานน้ำตามเยอะๆเลยค่ะเพื่อที่จะได้ชะล้างในเรื่องของเสียที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราออกมาให้หมดค่ะโอเคนะคะอันนี้โอเคเคลียร์เนาะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมจ๊ะ <coughs> มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ?
ถ้าไม่มีนะคะ หมอจะขออนุญาตส่งมาให้กับ เอ็ม ซี นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะ โอเคค่ะ อยากให้ถามมากเลยนะคะ อ้อวันนี้เดี๋ยวแถมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้มีในเรื่องของ <coughs> มีในเรื่องของ
ของมานั่งเลย
จ้ะจ้ะมีในเรื่องของอ่ากรดไหลย้อนนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่อ้าว แม่ ได้อยู่ได้อยู่ไปก่อนแค่ร้าน
กรดไหลย้อนนะคะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
คำว่ากรดไหลย้อนเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็จะว่าเอ๊ะมันคือโรคกระเพาะหรือเปล่านะคะ
ไปไปร้านของลูกจ้าง
มันไม่ได้กระเพาะอักเสบนะคะ มันไม่ได้มีในเรื่องของการติดเชื้อในกระเพาะหรือกระเพาะของเราเป็นแผลเป็นอะไรทั้งสิ้น แต่คำว่ากรดไหลย้อนก็คือนะคะด้วย โครงสร้างนะคะ โครงสร้างในเรื่องของกระเพาะอาหารของเราเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีหลอดอาหารที่จะนำอาหารลงไปที่กระเพาะนะคะ ตัวหลอดอาหารตรงนี้ค่ะ เวลาเรากลืนอาหารลงไปที่กระเพาะเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีหูรูดคอยปิดไว้
หมอนลงให้โชว์
นะคะ
ก็บอก
คอยปิดไว้เพื่อที่จะไม่ให้อาหารในกระเพาะเนี่ยมันเอ่อล้นออกมา คราวนี้คนที่เป็นในเรื่องของอ่าโรคกระเพาะเนี่ยนะคะไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยนะคะ อาจจะมีอาการยังไงนะคะ อาการของเขาก็คือจะออกร้อนบริเวณหน้าอกนะคะ ออกร้อนบางคนก็จะมีในเรื่องของถ้าเป็นมากๆคลื่นไส้อาเจียนได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ วิธีการแก้วิธีการดูแลเนาะ อ่าลืมไป อ่าข้ามไปนิดหนึ่งนะคะ ก็คือไอ้ความเสื่อมของหูรูดตรงเนี้ยมันเกิดจากในเรื่องของความเสื่อมด้วยวัยของเราด้วยนะคะ นี่อีกประเด็นหนึ่งเลยนะคะค่ะที่เวลาเรากินอาหารเข้าไปทำไมถึงเป็นอาหารเนี่ยน้ำย่อยนะคะ เวลา น้ำย่อยมันอยู่ในกระเพาะของเราเนี่ย มันเป็นกรดที่มีความรุนแรงมากนะคะ ถ้าเราเคยสงสัยเอาแค่น้ำลายเราเนี่ย เวลาเราถมน้ำลายใส่ถ้วยน้อยๆเอาชิ้นเนื้อลงไปเนี่ย เนื้อมันจะยุ่ยเลยค่ะ น้ำย่อยของเรารุนแรงนะคะ มันเป็นน้ำกรดที่แรงมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเขาอยู่ในกระเพาะแล้วทำไมเราไม่ มันไม่ทำอะไร กระเพาะของเรามีความทนทานต่อกรดนี้มากมายเลยนะคะ แต่นะคะ ทีนี้เวลาเราคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย จากสาเหตุบริเวณหูรูดตรงเนี้ยมันอ่อนแอเนาะ มันก็ทำให้น้ำย่อยของเราเนี่ยเอ่อล้นออกมา อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรากินอาหารมื้อเย็น
ไม่เป็นไร
มื้อเย็นเป็นมื้อที่อร่อยมากถูกไหมคะเป็นมื้อที่เราเวลาเรามีเวลาอยู่บ้านเราทำงานมาเหนื่อยๆปุ๊บมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยนะคะ
เดี๋ยว กินกิน กินให้เสร็จก่อน กินให้เสร็จแล้วเราออกมา
ก็จะทำให้เรากินอาหารได้เยอะ พอกินอาหารได้เยอะเสร็จมันดึกแล้วบางคนกินทุ่มสองทุ่มถูกไหมคะ เราก็จะนอน เวลาเรานอนปุ๊บเราไม่ได้นอนหัวสูง จริงว่าเรานอนหนุนหมอนธรรมดา น้ำย่อยที่มันอยู่ในกระเพาะนะคะ มันก็จะเอ่อมาตามหลอดอาหารของเรา เวลามันเอ่อมานะคะ น้ำย่อยตรงนี้เป็นกรด มันก็จะทำให้มันเกิดการระคายเคืองกับหลอดอาหารของเรา อาการหนึ่งเลยที่เราเจอก็คือเขาเรียกว่า heartburn ภาษาหมอ heart นี่คือหัวใจนะคะ burn เนี่ยก็คือการเผาไหม้ ก็คือมันออกร้อนบริเวณหน้าอกของเราทั้งหมดนี่แหละนะคะ อันนี้คืออาการหนึ่ง พอเป็นมากๆปุ๊บเนี่ยนะคะ กรณีของคนที่เป็นหอบหืดจะจะกระตุ้นให้มีอาการที่มันรุนแรงมากมายเลยนะคะ คราวนี้ ถ้าเรารักษา การดูแลเบื้องต้นของเราหนึ่งเลยนะคะ เวลาเรากินอาหารเสร็จนะคะ กินมื้อเย็นให้กินตั้งแต่สี่โมงเลยนะคะ ตั้งแต่สี่โมงกินอย่ากินจนอิ่ม เอาแค่พออิ่ม อย่ากินอาหารที่มันเป็นพวกไขมันเยอะๆ เนื้อติดมันอะไรต่างๆ อาหารผัดๆทอดๆเนี่ยเลี่ยงหมดเลย เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นอาหารที่ย่อยยาก พวกชอบ <laughs> นะคะ
ของชอบ
ของชอบเลยใช่ไหมคะ
ของชอบ
คราวนี้นะคะ ไขมันทุกชนิดร่างกายเราจะย่อยยากที่สุด หรือเป็นเนื้อ เนื้อวัวนะคะ หรือเนื้ออะไรก็แล้วแต่ การย่อยอาหารของมันเนี่ยจะใช้เวลามากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ผ่านลงไปที่ลำไส้สักที มันก็จึงทำให้มันเอ่อท้นอยู่ในหลอดอาหารของเรานี่แหละ คราวนี้เวลาเราจะทานอาหารเบื้องต้นที่เราจะต้องดูแลสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็คือให้เราทานอาหารตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ ตั้งแต่ประมาณสี่โมงห้าโมง หรือกะให้ได้เลยหลังจากการทานอาหารมื้อสุดท้ายเนี่ย มื้อเย็นเนี่ยนะคะ อย่างน้อยเลยคือประมาณสามชั่วโมงที่เราจะเข้าไปนอนนะคะ สองเลยอย่ากินอาหารที่มันเหมือนที่หมอบอก อาหารที่มันเป็นแก๊สเป็นอะไรมากๆเนี่ยไม่เอา ทีนี้การนอนนะคะ การนอนให้นอนที่ตัวเองเนี่ยนะคะ ลำตัวของเราให้นอนเหมือนเรานั่งพิง นั่งพิงของสูงๆนะ แต่ว่าเป็นเหมือนเราถ้าสมมติว่าเรานั่งรถเนี่ยนะคะ ก็คือเราเอนเบาะลงมานิดหนึ่ง ถ้าคนนอนนี่ก็จะเอนเบาะมาจนราบเลยถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าคนที่เป็น กรดไหลย้อนก็คือ เรานอนเหมือนท่านั่งนะ เกือบจะเหมือนท่านั่ง สูงเนี่ยประมาณเลยนะคะ ประมาณสามสิบองศา บางคนจะคิดว่าเฮ้ยเฉพาะหัวหรือเปล่าที่ไม่ใช่ค่ะ ตั้งแต่บั้นเอวของเราลงมาเลยค่ะ เพื่อที่จะให้อนาโตมีหรือโทษทีค่ะ เพื่อที่จะให้โครงสร้างของหลอดอาหารของเราเนี่ยมันอยู่ในแนวตรง มันจะลดในเรื่องของการดันอาหารเข้าไปที่หลอดอาหารค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้การจัดท่าตรงนี้เรื่องอาหารที่มันมันนะคะ แล้วก็เรื่องในเรื่องของการจัดท่านอนอะไรต่างๆ คราวนี้นะคะจะบอกได้เลยว่าอะไรโคลิเพียวของเราไปช่วยดูแลในเรื่องของกรดไหลย้อนได้ยังไงเนาะ อย่างหนึ่งเลยค่ะ มันช่วยดูแลในเรื่องของความเสื่อม อย่าลืมว่าบริเวณตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นเรื่องของเอ็น ถ้ามันมีความเสื่อมพวกนี้หย่อนด้วยอายุอยู่แล้วค่ะนะคะ บางคนเนี่ยอายุมากอายุพอเริ่มอายุมากขึ้นก็จะเริ่มเป็นกรดไหลย้อน แล้วสองเลยเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาเข้าไปดูแลตรงนี้จะทำให้กล้ามเนื้อหูรูดตรงนี้มันแข็งแรงขึ้นนะคะสามมันช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารนะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มวิตามินบางตัวที่ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร แล้วก็กลุ่ม amino acid บางตัวนะคะ ที่จะทำให้ในเรื่องของระบบการทำงานของการย่อยอาหารเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มันช่วยลดในเรื่องของความเครียด ปัญหาของการหลั่งน้ำย่อยอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของความเครียด ความเครียดเป็นตัวที่ควบคุมยากมากเลยค่ะ คนที่เป็นโรคกระเพาะที่เกิดจากความเครียดเนี่ย เป็นอะไรที่รักษาเป็นตัวสุดท้ายที่ยากมากที่มันจะหาย
ร้านนี้มันอยู่ที่โล่งโล่ง
เพราะว่าเวลามันเครียดเมื่อไหร่น้ำย่อยมันจะหลั่งออกมาตลอดเวลาเลยค่ะ มันจะหลั่งช่วงเช้าช่วงปกติเรากินข้าวเช้าเที่ยงเย็นมันก็จะหลั่งเช้าเที่ยงเย็น แต่คนที่มีความเครียด ฉันวันนี้ฉันเครียดทั้งวันมันหลั่งมาทั้งวันเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำร้ายนะคะกระเพาะอาหารของเรากระเพาะอาหารของเราเนี่ยมันมันแข็งแรงอยู่แล้วแต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยนะคะคือถ้ามันหลั่งออกมาปุ๊บเรามีกินข้าวกินอะไรเข้าไปมันก็เกิดการเจือจางเนาะแต่ว่าถ้าสมมติหลั่งออกมาตลอดเวลาเลยค่ะมันไม่มีอาหารมันจะย่อยตัวมันเองทันทีเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีความรุนแรงมากเลยเนาะคราวนี้เนี่ยคนที่ไข้ที่เป็นโคลิเพียวเนี่ยนะคะเวลามันก็จะไปช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเรามีความแข็งแรงเนาะที่สำคัญมันจะทำให้อารมณ์เราดีขึ้นด้วยเพราะโคลิเพียวของเราสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการ หลั่งสารสื่อประสาทบางตัวเป็นช่วยในเรื่องของการทำให้เส้นประสาทในเรื่องของการควบคุมต่างๆเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นค่ะโอเคนะคะมีคำถามเพิ่มเติมไหมจ๊ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมจ๊ะ ถ้าไม่มีนะคะหมอจะขออนุญาตส่งมาให้กับ เอ็ม ซี นะคะพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ